สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ เขาทั้งรักทั้งหวงคุณหนักมาก เขาเป็นใคร ทั้งรักทั้งหวงทั้งห่วงคุณหนักมาก ในตอนนี้เป็นใคร เขาคิดอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับคุณ เขาเป็นใคร เศร้า เขาเศร้า ทำอะไรไม่ได้ นั่งกอดเข่า เสียใจ ร้องไห้ ทั้งรักทั้งหวงคุณหนักมาก อยู่ในความมืด ความเศร้า ความผิดหวัง ความเสียใจ กอดเข่าร้องไห้ แล้วเขาทั้งรักทั้งหวงคุณหนักมาก ดูเหมือนเขารักคุณหวงคุณห่วงคุณแต่ทำอะไรไม่ได้ ผิดหวังเสียใจ เขาเป็นใครอะ ปลูกสร้าง เขาต้องการมีคุณนะ เนี่ย ปลูกสร้างต้นรักครอบครัวไปกับคุณ ต้องการมีคุณมาอยู่เคียงข้างเขา แต่ตอนนี้เขาอยู่คนเดียว อยู่ในความมืด ความเศร้า ความเจ็บปวดเสียใจ ไม่มีคุณนะ ตอนนี้เขาไม่มีคุณ เขาต้องการมีคุณ คบกับคุณ อยู่ใกล้คุณ ปลูกสร้างต้นรักครอบครัวไปกับคุณ คนเก่า คิดถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา ที่มีคุณอยู่เคียงข้างแล้วเขามีความสุข แล้วก็ทั้งรักทั้งหวง ห่วงคุณหนักมากตอนนี้ คิดเรื่องเก่าๆ เหตุการณ์ที่ผ่านมา ตอนนี้ไม่มีคุณแล้ว เขาอยู่คนเดียว ไม่บังเอิญ ทุกอย่างไม่ใช่เหตุบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกับเขามาพบเจอกัน เป็นพรหมลิขิต แล้วทำไมเขาเศร้าจัง เขาจะทำอย่างไร สองเรารู้กัน คุณกับเขารู้กันสองคน คนอยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขา คุยกันทางเสียงเพลง แค่มองตาก็รู้ใจ ณ ตอนนี้ทุกอย่างยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ความรักยังไม่ได้ที่ต้องการ เขาว่าเขาจะทำอย่างไร อะไรจะเกิดขึ้น อยากเริ่มต้นใหม่ คนที่เศร้าจบผิดหวังเสียใจกับคุณ เขาต้องการเริ่มต้นใหม่กับคุณ ทั้งรักทั้งหวงคุณหนักมาก ห่วงคุณ การเริ่มต้นใหม่ หรือไม่ถ้าคุณกับเขาไม่ได้เศร้า ไม่ผิดหวังไม่เสียใจ ก็เป็นคนที่เขาตัวเขาเองอะหวังกับคนอื่นเรื่องอื่นๆที่เขาผิดหวังเสียใจ เขาต้องการมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ทั้งรักทั้งหวงคุณหนักมากในตอนนี้สร้างครอบครัวกับคุณ แต่เขายังมีเรื่องเก่าๆที่ต้องแก้ไข คิดเรื่องเก่าๆเรื่องที่ผ่านมา แล้วมาพบเจอกับคุณไม่ใช่เหตุบังเอิญ คุณคือคู่ของเขา ที่ได้มาพบมาเจอคุณอยู่ในใจเขานะตอนเนี้ย เป็นอย่างไร ลืมไม่ลง ลืมไม่ได้ ไม่เคยลืมคุณเลย คุณอยู่ในหัวใจเขา แต่ก็เศร้าอะ รักนี้เหมือนถูกแกล้ง หรือเขาเป็นคนที่ชอบแกล้งชอบอำคุณ คุณชอบแกล้งชอบอำเขา เขารักเขาหวงคุณ คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมามีคุณน่ะ เหมือนเขาคิดถึงอยู่แต่เรื่องเก่าๆ เรื่องที่ผ่านมาแล้วก็เศร้าๆ ถ้าไม่ใช่คุณกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อน แล้วเศร้าอ่ะ ต้องการมาเริ่มต้นใหม่ สายเปย์เขาจะทุ่มเทความรักที่ดีให้คุณ ว่าคุณที่ผ่านมาคุณดีกับเขาห่วงใยเขา รักเขาเข้าใจเขา แล้วเขาจะทุ่มเทความรัก เขาว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ จะได้มาเป็นคู่กัน เขาหวังว่าจะได้เป็นคู่กับคุณ ความสุขอยู่ในใจ คุณอยู่ในใจเขา คุณคือดวงใจของเขา ทั้งรักทั้งหวง ห่วงคุณน่ะ ตอนนี้ หรือเป็นความรักที่ยังไม่สมหวัง แต่คุณก็อยู่ในใจเขา คุณรักเขา เขารักคุณ การมาเริ่มต้นใหม่ ไม่เคยลืมคุณ ตอนนี้เขาเศร้า เขาจะทำอย่างไร นิ่ง ยับยั้งชั่งใจ อยากพูดอยากคุยอยากบอกให้คุณรู้ แต่เขาก็นิ่ง อึดอัด อึดอัดนะ จะบอก ก็ยังบอกไม่ได้ ดูรักซ้อนปัญหาซับซ้อน เที่ยวเทศกาล ต้องการท่องเที่ยวเทศกาลไปกับคุณ มีคุณอยู่เคียงข้าง หรือไม่ก็เที่ยวเทศกาลในเทศกาลใดเทศกาลหนึ่งเขาจะมาพูดมาคุยมาบอกให้คุณรู้ ยังอยู่ในเขาวงกตนะตอนนี้ แล้วก็จะออกจากอุปสรรคปัญหาได้ ทั้งรักทั้งหวงห่วงคุณ แต่อยู่ที่เขานะว่าจะออกจากอุปสรรคได้ช้าเร็วไวเพียงไร ต่างวัย คุณกับเขาแตกต่างกัน แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ เป็นคู่กันได้ เขาทั้งรักทั้งหวงทั้งห่วงคุณหนักมาก แล้ว แต่ความรักนี้นิ่งๆ ต้องการมาเริ่มต้นใหม่นะ คนใหม่มาเริ่มต้นใหม่ คนเก่ามาเริ่มต้นใหม่ สายเปย์ แล้วเขารักคุณแต่เขาก็เศร้า แล้วเรามาดูว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ที่ผ่านมาปัจจุบันอนาคตจะเป็นอย่างไร การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ปรับตัวเองใหม่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ มาแก้ไข หรือถ้าบางคนบางท่านนะ คุณทั้งรักทั้งหวงเขาอะ ทั้งรักทั้งหวงคุณ คุณก็รักหวงห่วงเขาเหมือนกัน เพราะอยู่ในใจอะ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ คุณรู้กันสองคน ดูมีพลังงานหลายรูปแบบ เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เป็นพันไม่ว่าพลังงานใดเขาอะ จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่กับคุณ เปลี่ยนแปลงใหม่ ปรับตัวใหม่ ตอนนี้คุณอยู่ในใจเขา แต่ความรักนี้ยังเหมือนถูกแกล้งอะ แต่ก็ไม่เคยลืม ทั้งรักทั้งห่วงคุณ ตัวคุณเองเป็นอย่างไร เขาจะมาซ่อมแซมอะ แก้ไขปรับปรุง แบบเขายังนิ่งอยู่ ซ่อนเร้น แล้วเป็นคนที่คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ ต้องการซ่อมแซมแก้ไข เร่งด่วน มาปรับปรุงแก้ไขเร่งด่วน ยังสวมหน้ากาก นิ่งๆ ทั้งรักทั้งหวงห่วง แต่ก็เก็บซ่อนไว้ในใจน่ะ นี่ก็อยู่ในใจ แล้วก็ยังไม่เปิดเผย ไม่บอกให้รู้ เหมือนแสดงออกอีกอย่างหนึ่งอะ เหมือนทั้งหวงทั้งห่วง แต่ก็แสดงออกเหมือนไม่รักไม่หวงไม่ห่วง ยังมีอุปสรรคที่ต้องแก้ไขเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา ค่อยๆเก็บออมในความรักนี้ ค่อยเรียนรู้พัฒนาความรัก ค่อยแก้ไข เอาตัวรอดนะตอนนี้ยังมีเรื่องราวมากมายต้องแก้ไข แต่ก็ยังมีคนที่เขาทั้งรักทั้งหวงคุณหนักมากนะตอนนี้ เหมือนเขาไม่รักไม่สนใจคุณ แต่เขาก็สนใจคุณรักคุณ หรือคุณกับเขาอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณนะตอนเนี้ย คุณจะรู้ได้สัมผัสได้ด้วยคุณรู้กันสองคนน่ะ ความรักนี้ยังเหมือนถูกแกล้งอะ แต่ในหัวใจเขานะ เขาจะมาทุ่มเทความรักที่ดีให้คุณ แต่เขาก็ยังเศร้าอ่ะ ใบแรกมา ทั้งรักทั้งหวงห่วงคุณ แต่เขายังทำอะไรไม่ได้ แล้วเรามาดูว่า พลังงานของคุณเป็นอย่างไร ไพ่อยากบอกคุณว่าอย่างไร มีคนที่เขาทั้งรักทั้งหวงห่วงคุณหนักมากในตอนนี้ เขาจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณอยู่ในใจเขา มาแก้ไขปรับปรุง เรื่องราวที่ผ่านมาปรับตัวใหม่ แต่ก็ยังเก็บซ่อน ไพ่อยากบอกคุณว่า สร้างบ้านสร้างครอบครัว พระวิษณุกรรม หรืออีกอย่างไพ่บอกว่าความรักคุณนะ เหมือนนิยายน้ำเน่า นิยายประโลมโลก เพราะใบนี้พูดถึงการสร้าง ต้องการสร้างความรักที่มั่นคง จริงจังตั้งหวังกับความรักมั่นคง หรือยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ จริงจังกับความรัก ดูไพ่ว่าคุณมีความจริงจัง รักคุณอยู่ในโลกอุดมคติอุดมการณ์ของคุณอะ หรือใครที่จะมารักมาชอบคุณต้องพิสูจน์ให้คุณเห็นคุณรู้ว่ารัก สร้างบ้านสร้างครอบครัว แล้วคนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกันนะเนี่ยมีพลังงานที่ไม่เข้าใจกัน เหมือนเมขลารามาสูน่ะ เจอกัน ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่คุณก็รักเขา เขารักคุณห่วงใยกันอยู่ แล้วรักนี้ บางคนบางท่านคุณก็เคยผิดหวังกับความรัก คุณรักใครแล้วทุ่มเทหัวใจให้กับคนรัก รักมาก ผิดหวังมาก เสียใจมาก แต่ต้องการความรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ คบกันเป็นเพื่อน หรือรักนี้ต้องมีอุปสรรคขวางหนาม ต้องเอาชนะอุปสรรคปัญหาก่อน จะมีคนมาแข่งขันแย่งชิงต่อสู้เอาชนะ ใจคุณ เพราะมีการแข่งขัน เรียนรู้อดีตที่ผ่านมา ต้องการความรักที่มั่นคงอะ เทพอังคาร ความรักเหมือนอยู่ในสนามรบ ด้วยความรักคุณกำลังเผชิญเรื่องราวต่างๆเข้ามา คุณพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิด ความสุขความสมหวังรออยู่นะ แต่มีอุปสรรคก่อน กว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะสมหวัง กว่าจะพบเจอคนที่ดีได้ดังที่คุณคิด แล้วไพ่จะบอกว่าอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ หนุมาน คิดเรื่องความรัก เริ่มต้นใหม่ ต้องการเริ่มต้นใหม่ ก้าวไปข้างหน้า ชอบความท้าทาย เสี่ยงอะ เสี่ยงที่จะก้าวไปข้างหน้า คนรัก เริ่มต้นใหม่กับคนรักที่ดีๆ หรือมีคนที่เขาจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ พร้อมที่จะเอาชนะใจคุณ รักนี้ต้องดีกว่าเดิม ชีวิตคุณต้องดีกว่าเดิม กว่าที่ผ่านมา ไม่ว่าเรื่องความรักชีวิตคุณ ไพ่อยากแนะนำว่า พญาราชสีห์ คุณจะสมหวังในอนาคตข้างหน้านะ เพราะใบเนี้ยพญาราชสีห์ความสำเร็จสมหวังรออยู่ แต่ต้องมีอุปสรรคขวางหนาม หรือคุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะเผชิญเรื่องราวต่างๆเข้ามา คุณเลือกความรักแบบพิถีพิถันเพื่อตอกย้ำความมั่นใจมั่นคงในอนาคต ลดทิฐิลดความคาดหวังลง สมหวัง เหนื่อยกับความรัก ต้องการมีคนมาดูแลช่วยเหลือ เพิ่มอีกใบ แล้วเป็นอย่างไร ต่อไปจะเป็นอย่างไร พระแม่นางกวัก แล้วต่อไปจะสมหวัง พระแม่นางกวัก อยู่ที่คุณเลือก คุณตัดสินใจ แล้วคุณมีเสน่ห์ เพราะคุณเป็นพระแม่นางกวักอะ กวักโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความรักที่ดี อยู่ที่คุณเลือก คุณตัดสินใจ แล้วคุณมีความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจในความรัก แล้วตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยวมั่นคงที่จะเลือกใครมาเป็นคู่ ด้วยความมั่นใจของคุณ ด้วยคุณแน่ใจแล้วก็คือคนที่ใช่ ที่จะมาสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบ้านสร้างชีวิตกับคุณอยู่ที่คุณเลือก ในที่สุดก็สมหวัง แต่ณตอนนี้กับเรื่องราวที่ผ่านมาดูเหมือน ยังไม่สมหวัง หรือเป็นความรักที่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งง้องอนกัน ความรักเหมือนอยู่ในสนามรบ ความรักที่ยังไม่ลงตัวยังไม่ สมบูรณ์แบบแต่ในอนาคต ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แล้วคุณก็มีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ หยิบยื่นรักดีๆให้คุณ เสน่หาคุณ ใต้สำรับว่าอย่างไร เทพธิดาแมงป่อง ดูคุณปกป้องคุ้มครองดูแลตัวคุณเองได้ เอาชนะอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตได้ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลข 17 หมายเลข 27 หมายเลข 3 หมายเลข 9 หมายเลข 9 หมายเลข 29 หรือไม่ก็เกิดราศีสิงห์ หรือเกิดเดือนสิงหาคม หรือไม่ก็เกิดปีวอก หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร พลังงานของคุณ แต่มีคนที่เขาทั้งรักทั้งหวงห่วงคุณ หรือไม่คุณเองก็รักหวงห่วงเขา แต่ความรักนี้ยังไม่สมหวังยังมี ต้องแก้ไขอะ ปรับปรุงแก้ไข แต่ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจอะคิด เรื่องความรัก คิด แล้วก็คุณก็มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ คนมารักมาชอบ ดูดี มีเสน่ห์ ดูหล่อ ดูสวย สมบูรณ์แบบ ก็เลือก เพราะพระวิษณุกรรม การสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างบ้าน สร้างชีวิต ดังที่คุณคิดอยู่ในโลกอุดมคติอุดมการณ์ของคุณ แล้วเรามาดูว่า เขาจะทำอย่างไรกับคุณ คนที่เขา ทั้งรักทั้งหวงห่วงคุณ แต่เขาดูเศร้าๆ การมาเริ่มต้นใหม่ คุณอยู่ในใจเขา คุณกับเขารู้กันสองคน รักนี้เหมือนถูกแกล้งอะ เมขลาลามาสูร ดูไพ่จะย้ำซ้ำนะ คุณกับเขาดูเหมือนขัดแย้งกันน่ะ ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งง้องอนกัน รักที่ เหมือน เมขลาลามาสูรแต่เป็นคู่กัน หรือมีเรื่องราวที่ต้องเผชิญอุปสรรคขวางหนามมากมาย เขาเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน แล้วเขามาอยู่ในความเศร้า แต่เขารักคุณนะ ดูเหมือนไม่รัก แต่เขารักหวงห่วงคุณ คุณก็รักหวงห่วงเขา แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พร้อมที่จะเผชิญ แต่ด้วยความรอบคอบ สุขุมเยือกเย็น เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ เขาจะทำอย่างไรกับคุณ รักคุณ เนี่ยเขารักคุณ กามเทพ คุณคือคนในฝัน อยู่ในห้วงแห่งความฝัน หวังปรารถนาจะสร้างครอบครัวชีวิตกับคุณ ทั้งรักทั้งหวงห่วงแหละ ห่วง แต่รักต้องอยู่ในศีลธรรมอันดีไม่ผิดศีลผิดธรรมก็จะสมหวัง เป้าหมายในชีวิตขงเบ้ง เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ เอาชนะใจคุณ เพราะขงเบ้งวางแผนชีวิตไว้แล้ว บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คิดที่ต้องการ เขาว่าเจอคนที่ใช่ก็พร้อมจะแต่งงานอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน เขาเจอกับคุณ รักคุณ และเขาก็รอคอยได้ เขาวางแผนชีวิตไว้แล้วเนี่ย เป้าหมายความสำเร็จสมหวังรออยู่ มีพละกำลังความรู้ความสามารถ เอาชนะอุปสรรคปัญหา หรือณตอนนี้เพราะใบนี้พูดถึงการเรียนรู้ศึกษา เรียนรู้ทำความเข้าใจชีวิต พัฒนาค่อยคิดค่อยแก้ไขผลักดัน ให้ความรักนี้สมหวัง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหาคุณพัฒนาความรัก สร้างฐานะความมั่นคงเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณ แล้วเขาเป็นคนที่เก่งแกร่งอดทนนะ ท้าวเวสสุวรรณมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคขวากหนาม ในที่สุดก็สมหวัง ดังที่คิดเมื่อเขารักคุณแล้วเขาจะเอาชนะใจคุณทั้งรักทั้งหวงทั้งห่วงคุณ มอบรักที่ดีให้คุณ ความสุขราชาโชค ความสุขความสำเร็จสมหวัง ต้องพูดคุยกัน เขาจะพูดคุยบอกให้คุณรู้ ปรับความเข้าใจพูดคุย หรือด้วยตัวเขาเอง เพราะใบนี้พูดถึงความสุขความสมหวัง ต้องใช้ความรอบคอบ นิ่งๆ ค่อยคิด ค่อยแก้ไข แต่เขารักคุณเนี่ย รักห่วง กามเทพ การเริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่ ความรัก คบกับคุณ คิดแต่ยัง เมขลารามสูรน่ะ มีเรื่องราวมากมายเข้ามาเผชิญให้เขาแก้ไข และเขาเคยผิดหวังกับความรัก ทุ่มเทให้กับคนรัก ปรารถนาความรักที่ดี เหมือนคุณนะ หรือคุณก็รักก็ห่วง ห่วงเขาเหมือนกัน นี่ก็เทพธิดาแมงป่องเหมือนกัน ใต้สำรับ ปกป้องคุ้มครองตัวคุณเอง เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ แม่หมอจับเพิ่มพลังงานตัวเขาแล้วเป็นอย่างไร แต่เนี่ยต่อไปก็มีความสุขความสำเร็จสมหวัง แล้วเขาจะทำอย่างไร หนุเมฆ พระราหู มองไม่เห็นแสงสว่าง ว่าจะเป็นไปได้ทั้งรักทั้งหวงห่วงคุณ แต่ด้วยความรอบคอบของเขานะ มีแสงสว่าง ความสุขความสำเร็จสมหวังได้ เรื่องรักนี้ต้องมีอุปสรรคขวางหนามเนี่ย กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง แต่เขาพร้อมนะพร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหานะแล้วไพ่ก็บอกว่าอันเนี้ย ท้าวเวสสุวรรณกว่าจะมั่นคงกว่าจะสมหวัง แต่ไม่ได้มาง่ายๆนัก ในชีวิตในความรักในชีวิตเขามีอุปสรรคขวางหนาม แต่ก็บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คิดที่หวัง จับเพิ่มราหู พระแม่นางกวัก เนี่ยพลังงานเหมือนคุณ แต่ดูพลังงานเขาดูจะอุปสรรคขวางหนาม ความรักที่กว่าจะสมหวัง หรือเคยผิดหวังเสียใจกับความรัก หรือคุณกับเขาไม่เข้าใจกันเนี่ยแต่แล้วแต่ละคนละท่านในชีวิตเขาเกิดขึ้น แต่ตัวคุณเองอ่ะมีคนทั้งรักทั้งหวงห่วงคุณน่ะ ตัวเขารักหวงห่วงคุณ แต่ก็มีอุปสรรคขวางหนามในชีวิตเขาเรื่องราวของเขา หรือบางคนระหว่างคุณกับเขาเนี่ย แต่ในที่สุดก็สมหวังเมื่อเขารักคุณเรียกหาคุณ รักที่มั่นคง มาให้คุณ ดูเป็นพลังงานคุณก็รักก็หวงห่วงเขาเหมือนกัน ก็จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาสมหวังได้ดังที่คุณคิด คุณต้องการ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข 11 หมายเลข 10 หมายเลข 29 หมายเลข 12 หมายเลข 2 หมายเลข 26 หมายเลข 27 หรือไม่ก็เกิด วันเดือนปีเกิด หรือไม่ก็เกิดราศีมังกร หรือเกิดเดือนมกราคม แต่ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรหมายเลขอะไร เขาทั้งรักทั้งหวงคุณ ห่วงคุณกามเทพ แต่มีอุปสรรคต้องเผชิญในชีวิตเขา ขวางกั้นราหู มืดมิดมองไม่เห็นแสงสว่าง แต่ด้วยความรักใช้เวลา ด้วยความมั่นคง สมหวัง เรามาดูว่า จักรวาล จะบอกอะไรคุณ จะบอกคุณว่าอย่างไร จะทำอย่างไร หรือจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ จักรวาลช่วยบอกทีชัดๆหนึ่งใบ ชัดๆ ความ กล้าหาญ ความกล้าหาญภายในจิตใจคุณที่มีอยู่ในตัวคุณ มีพลังที่จะเอาชนะทุกสิ่งได้ เนี่ย บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะเอาชนะทุกสิ่งได้ หรือด้วยไพ่ก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยด้วยความกล้าหาญความอดทน เอาชนะทุกสิ่ง เอาชนะใจคุณได้ เขารักหวงห่วงคุณ ใต้สำรับ ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ยินดีต้อนรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ชีวิตใหม่ ให้คุณยอมรับ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณแต่เป็นในทางที่ดีนะ ชีวิตใหม่ สดใสสวยงาม เนี่ยเป็นผีเสื้อที่สวยงาม แต่กว่าจะมาเป็นผีเสื้อกว่าจะพบแสงสว่างมีเรื่องราวมากมาย ที่เกิดขึ้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ในที่สุด ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีให้คุณยอมรับ ชีวิตใหม่ เรื่องราวใหม่ๆ จะเกิดขึ้นกับคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ